สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้จะพามาทำแกงผักกวางตุ้งใส่หมูสามชั้นนะคะพี่น้อง ซุเทื่อแกงใส่ไก่ มื้อนี้เปลี่ยนค่ะพี่น้อง เปลี่ยนมาเป็นหมูสามชั้นเบิ่งค่ะ มันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ หมูสามชั้นหรือหมูติดมันค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนผสมค่ะ ก็จะมีหมูหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ แล้วก็น้ำพริกนะคะ อันนี้ยาวโขลกเองนะคะ ก็จะมีหอมแดง กระเทียม ตะไคร้นะคะ พริกแห้ง กะปิ ขาดบ่ได้นะคะ เป็นกะปิ แล้วก็อันนี้ก็คือกวางตุ้งหั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ถ้ามีกวางตุ้งดอกนะคะ ที่เพิ่นเอิ้นผักกระจ้อน กระจ้อนนั่นแหละค่ะพี่น้อง สิแซ่บกว่านี้ค่ะ นะคะ ก่อนอื่นค่ะ ผัดพริกแกงให้หอม ผัดกะปินี่แหละค่ะพี่น้อง ให้หอมก่อนนะคะ ค่อยเติมน้ำแล้วเอาหมูใส่นะคะพี่น้อง เพราะว่ากะปิเฮานี่ถ้าโดนความร้อนนี่ มันจะส่งกลิ่นหอมให้แบบว่า แกงเฮามีรสหอมขึ้นมาอีกค่ะ นี่ค่ะ ขนาดส่ำนี้ก็ยังกลิ่นหอมหวนๆ เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ ที่เหตุผลที่ต้องเติมน้ำเพราะว่าผัดให้กะปิเฮาสุก นี่ค่ะ หอมพี่น้อง หอมหอม ถ้าเป็นเอิ้นจั่งหนึ่งก็เอิ้นว่ากวางตุ้งแกงกะปิ ต้มกะปิเนาะค่ะ แต่ว่ายายเอิ้นว่ากวางตุ้งใส่หมูนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไป หรือหมูติดมันค่ะ ผัดให้น้ำมันมันออกค่ะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ น้ำมันออก ยาวนี่เป็นคนที่แบบว่ายิ่งอ้วนยิ่งมักของมันๆ เลยพี่น้อง จะเป็นอีหยังบ่ค่ะ มักกินสามชั้น นี่ค่ะ รวนไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้น้ำมันในตัวหมูสามชั้นเฮาออกนะคะ พี่น้อง สิแซ่บสิหอมขึ้นกว่าเก่าค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตขยับขากล้องนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ รวนไปเรื่อยๆ ค่ะ เพื่อให้หมูเราน้ำมันเฮาออกค่ะ พอหมูเริ่มน้ำมันเริ่มออก เริ่มยุบลงนะคะพี่น้อง ใส่กวางตุ้งลงไปผัดก่อนค่ะ การเฮ็ดกับข้าวนะคะพี่น้อง ของแต่ละคนก็จะบ่คือกันเนาะค่ะ บางคนก็จะเติมน้ำลงไปแล้วค่อยเอาผักใส่เนาะค่ะ ของเยานี่สิผัดผักให้มันยุบค่ะพี่น้อง ให้มันยุบ ให้มีแบบว่าให้มันสลดลงหน่อยนึงค่ะ ผักเฮาสินุ่มค่ะพี่น้อง จะนุ่มและน่ากินนะคะ แล้วเฮาใส่ลงไปเลยก็ได้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ารสมัน ความรู้สึกของเยามัน เวลากินแล้วมันคนละแบบนะคะพี่น้องนะคะ ก็บอกบ่ถูกนะคะ นี่ อันนี้เยาเฮ็ดแบบสไตล์ของเยาค่ะ น้ำก็บ่แฮง ไฟก็บ่แฮง พี่น้องเอ้ย ชีวิต นี่ค่ะ เปิดไฟแบบเร่งเร่งแล้วค่ะพี่น้อง ก็ยังได้ส่ำนี้ พอผักเฮาเริ่มยุบเริ่มสลดค่ะพี่น้อง เติมน้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำลงไปให้พอท่วม เพราะว่าเดี๋ยวกวางตุ้งเฮายุบลงไปก็สิบ่เหลือหยังแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะหลายเกินไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ต้มค่ะ ต้มให้เดือดค่ะ ให้หมูเฮาสุกเฮาเปื่อยนำค่ะพี่น้องนะคะ นี่คือการแกงกวางตุ้งใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง สูตรใส่กะปิ รับรองว่าแซ่บค่ะพี่น้อง เมนูนี้ ถ้าบ่ติว่าย้านอ้วนนะคะ รับรองว่าเมนูนี้เข้าเบิดหม้อค่ะนะคะ เดี๋ยวเยาต้มไปเรื่อยๆ ก่อนค่ะพี่น้อง ให้มันเดือดจักคราวหนึ่ง เดี๋ยวจะพามาปรุงต่อจ้า เอาละค่ะพี่น้อง พอหม้อเริ่มเดือดค่ะ กระทะเริ่มเดือดค่ะ เดี๋ยวก็จะปรุงรสค่ะพี่น้อง ใส่นมเมื่อกี้จะถือไปใส่ ใส่ผงปรุงรสไปก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเฮาใส่กะปิไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แนะนำว่าให้ชิมก่อนเด้อค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง เพื่อความอร่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ นะคะ ให้น้ำซุปเขามีความหวานค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้ผักเราเปื่อยเนาะค่ะ ให้ผักกวางตุ้งเราเปื่อยเลยค่ะพี่น้อง ค่อยสิแซ่บนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนค่ะ หน่อยนึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขออนุญาตชิมหน่อยนึงค่ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อค่ะ บ่ได้แบบว่าชิมเข้าไปแล้วแซ่บแล้วแซ่บค่ะ กินกะปิมันจะนัวๆ นวลๆ แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ หอมค่ะ นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้กวางตุ้งเฮานี่เปื่อยเลยค่ะ เปื่อยแบบเละจักหน่อยหนึ่งค่ะ สิแซ่บนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นจั่งซี้บ่แซ่บ บ่เข้าเนื้อเข้าหนังค่ะ เคี่ยวไปค่ะ เบิ่งหมูค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ย้านอ้วนเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ เด็ดเลยค่ะพี่น้อง ความแซ่บอยู่ในนี้เลยค่ะ อยากให้กล้องได้กลิ่นนำค่ะ กลิ่นกะปิขึ้นมา กะปิ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม มันสิตีกันหอมขึ้นมาฮวนๆ แล้วค่ะพี่น้อง เมนูนี่ค่ะ แนะนำค่ะพี่น้อง แนะนำเลยค่ะ เฮาสิบ่ใส่กวางตุ้ง เอ้ย บ่ใส่เป็นหมูสามชั้นก็ได้ เป็นขาหมูก็ได้ค่ะ พี่น้องมีเนาะค่ะ เอามาหั่นหรือว่าจะใส่เป็นไก่ก็ได้เนาะค่ะ แต่เยาลองเฮ็ดใส่หมูสามชั้นเบิ่ง ปรากฏว่าแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้จนกวางตุ้งเปื่อยแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเยาสิเอาให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะพี่น้อง แกงผักกวางตุ้งใส่หมูสามชั้นหรือหมูติดมันค่ะพี่น้องนะคะ เปลี่ยนจากไก่มาเป็นหมูเบิ่ง ปรากฏว่าแซ่บมากเลยค่ะพี่น้อง เครื่องแกงค่ะ ความเด็ดความแซ่บอยู่ที่เครื่องแกงค่ะ ก็จะมีกะปิค่ะ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งค่ะ ตะไคร้นะคะพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยค่ะ คือตะไคร้ค่ะ โขลกรวมกันให้ละเอียดหรือพอหยาบๆ นะคะพี่น้อง ความเผ็ดเอาตามใจเฮาค่ะ มักเผ็ดมากเผ็ดน้อย ปรับให้ถูกปากเจ้าของค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเอามาผัดให้หอม ให้กะปิเฮามีกลิ่นหอมค่ะ พอกะปิหอมเติมน้ำแล้วเอาหมูลงไปรวนนะคะพี่น้อง รับรองว่าเราจะได้น้ำแกงที่มีความเข้มข้นแล้วก็หอมกะปิ หอมเครื่องแกงค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเฮาเอาไปละลายน้ำซื่อๆ แล้วเอาหมูเอาไก่ใส่นะคะพี่น้อง ซดจั่งใดก็บ่มีความหอมค่ะ มันจะมีกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ด้วยค่ะพี่น้องนะคะ บ่ว่าสิเป็นหมูหรือไก่นะคะพี่น้อง แนะนำว่ารวนให้สุกก่อนค่ะ ค่อยเติมน้ำลงไป เพราะฉะนั้นหมูเฮาสิบ่มีความคาว ไก่ก็สิบ่มีความคาวนะคะพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่เยาเอามาฝากเนาะค่ะ บ่มีการกักค่ะ เพราะว่าก็บ่ได้เรียนรู้มาจากไส แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าเฮ็ดกับข้าวดัดแปลงเบิ่งค่ะ เฮ็ดสูตรใดแซ่บก็เอามาบอกมาแจกมาบอกต่อนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้าเป็นกวางตุ้งดอกนะคะ ที่มีดอกเหลืองๆ แฮ่งสิแซ่บกว่านี้ค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าเยาบ่มี หายากนะคะ ก็เลยได้กวางตุ้งธรรมดามานะคะ ก้านใหญ่ๆ แข็งๆ แต่ว่าต้มให้เปื่อยแบบนี้ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกัน เอาถ้วยเอาชามมาตักค่ะพี่น้อง แกงผักกวางตุ้งใส่หมูค่ะ